สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ขอขอบคุณช่องเด็กเดอร์นะคะ สำหรับ ข้อมูลความคิดเห็น และก็รูปภาพในคลิปนะคะ โดยช่องเด็กเดอร์ ได้มีการโพสต์คลิป บอกว่าด่วนสุดๆ ช่องข่าวดังซุ่มสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ หลังกระแสดราม่าลุงพล ลือสนั่นโซเชียล ซึ่งภายในคลิปเป็นการสัมภาษณ์ คุณแพรวพราวกับสามีนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีการสัมภาษณ์เรื่องอะไรกัน เราได้ไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปของช่องเด็กเด้อนะคะ โดยคอมเมนต์ได้มีการพูดถึงคุณพุทธ ล้วนๆเลยค่ะ โดยมีการพูดว่า เลิกดูนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ข่าวอุ๊บ แต่คิดว่าเป็นเพราะพุทธ ตั้งประเด็นให้โจ้ถาม พอโจ้ก็เป็นลูกน้องพุทธ ร้ายค่ะพุทธ เขาเป็นแอบ ร้ายมาก อีตาพุทธคบไม่ได้ ดังจิ้งจกเปลี่ยนสี ไม่เคยเป็นลูกจ้างหรือไง ถึงไม่เข้าใจ อ้าว อีพอพาน ก็เป็นนกสองหัวนะสิ นึกว่าเป็นเจ้านายที่ดีซะอีก ตาพุธเขาเป็นมาตั้งนานละค่ะ ชอบเสียม เอาจริงที่ดูพอน้องไอซ์เป็นหลัก พอน้องกลับก็ไม่ดูอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไร ใครที่ไม่เข้าใจลุง ไปดูคลิปช่องมงคลกกอกนะครับ พี่โจทำตามหน้าที่ค่ะ ลูกพี่สั่งมา เป็นกำลังใจให้คุณโจสามสิบสี่นะจ๊ะ ยังรักเหมือนเดิม สู้ๆ ปล่อยวางแล้วจะดีเอง หน้าหงอยเลย เห็นก็สงสารโจนะคะ เพราะพุทธตีข่าวใส่ไข่เยอะเกินไป อมรินทร์คิดว่าไม่รู้เหรอ เมื่อวาน ตบหัวลุงพล พอวันนี้มาลูบหลัง เพื่อเรตติ้งตัวเองทุกช่องทาง พาทัวร์ไปเม้นด่า เรียกยอดวิวเร็วๆ เลวมากหัวหน้าข่าวช่องนี้ แบนอมรินทร์ไม่ชอบอมรินทร์ออกไป เกียรติอิตาพุทธทำนิสัยแย่มาก ผู้มีพระคุณเหยียบจมดินแล้วสามสิบสี่กระทืบซ้ำนี่แหละ โลกมายาสวมหน้ากากเข้าหากัน แต่ไม่วายมาเกาะกระแสลุงพลหากิน คืนนี้ออกข่าวมีงานบุญไรเงี้ย เอาพี่เหน่งมาสัมเพื่อจะกบข่าวลบเมื่อวาน ทุยคิดว่าเราอ่านเกมไม่ออกหรือไง ถึงบอกไง ข่าววันนี้จะลูบหลังลุงพล ไล่มันออกพื้นที่ไปเลยบอกลุงเห็นมีช่องแปดด้วย ช่องนี้เมื่อวานนำเสนอข่าวแบบไม่มีสงสารลุงกับป้าเลย ดูข่าวสงสารลุงกับป้าจับใจ ใช่ค่ะไอ้นี่ขอให้ได้ข่าวพูดซะลุงพลเสียหาย เพื่อจะเอาเรตติ้ง ลุงพลโดนลอบกัดลับหลังตลอด อย่าไปว่าพี่โจ้เลย แกก็ทำตามนายสั่งมา ต้องโทษผู้บริหารช่องสามสิบสี่ดีกว่า เรามียูทูบเบอร์เยอะกว่าเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทุกช่อง ที่อยู่บ้านลุงป้า จะมากกว่าช่องสามสิบสี่เสียอีก มันไม่ใช่ตบหัวแล้วลูบหลังหรอก มันสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์แบบนั้น ที่ว่าลุงพลเป็นมาเฟีย ลุงพลเปลี่ยนไป คอยดูสิคำสัมภาษณ์ทุกอย่าง ไอ้นักข่าวมันจะเอาไปเสริมเติมแต่งเอง แล้วลงหัวข้อเร็วๆ ใส่ร้ายลุงพลป้าแตน ใครที่ไม่เข้าใจลุงไปไล่ดูคลิปช่องมงคลกกอก คุณรู้แค่นี้ก็ตัดสินคนอื่น ต่อให้นักข่าวส่งอะไรไป ข้างในเขาก็แก้ไขหมด หัวข้อหรือประเด็นมาจากข้างใน ไม่ใช่นักข่าว ใช่มัวมากเมื่อวานมันเอาจินตลามาเกี่ยว ทั้งที่พี่จินเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราไม่เข้าใจทั้งที่ลุงทิ้งคุณฟ้า ไปหาอะไรแท้ๆ แต่คุณพุทธอ่านแต่หมอป่าเลิกคบตัดความสัมพันธ์ คุณพุทธพุทธเดินอ่านข่าวไม่เป็นกลางใครก่อใครดังกันแน่เขาก็อยู่บ้านของเขาอยู่ดีๆเพื่อมาทำข่าวเพื่ออยากดังแท้ๆ เพื่อเข้ามาเกาะติดเขาทุกวัน ไม่ต้องไปดูมันค่ะ อ่านข่าวไร้สาระมากๆเลยไอ้นักข่าวก็ชื่อซือบือ ให้ออกไปทำข่าวที่อื่นเลย เกลียดลุงป้ามากก็อยากเข้าบ้านเขาไป ไม่ต้องเสนอหน้าเข้าไปบ้านลุง ถึงขนาดตั้งเป็นมาเฟียเลยเหรอ มากไปไหม บ้าไปแล้ว เรตติ้งเป็นล้านคน ทำเพื่อความอยู่รอดเหรอ สามสิบสี่ ผมเพิ่งเห็นครั้งนี้ สื่อสามารถ ฟอกขาวเป็นดำได้ แน่นอนมาก สามสิบสี่ ลุงจะตั้งกฎ แต่ลุงยังไม่ได้ทำนะ แค่คุยกับยูทูบเบอร์เฉยๆ รอดูว่าใครจะให้สัมภาษณ์ว่าไง ใครรักไม่รักลุงเดี๋ยวรู้ คุณควรให้ข่าวเป็นกลางหน่อยนะ ช่องอมรินทร์ แค่นี้ลุงก็โดนโจมตีมากแล้ว ลุงไม่เคยว่าร้ายใคร ให้ข่าวเป็นกลางหน่อยนะ ลุงพลนี่นะเป็นมาเฟีย แล้วนักข่าวที่สัมภาษณ์ไป เวลาออกอากาศทำไมข่าวมันคนละเรื่อง สงสารลุงพลจริงๆ วิบากกรรมทำไมมากมายขนาดนี้ วันๆลุงไม่ได้ไปทำงานที่อื่น อยู่บ้านก็แทบจะไม่มีเวลา ที่เป็นส่วนตัว ช่อง สามสิบสี่ สุดๆเลยนะ ที่ตั้งฉายา ไอ้บ้านนอกเป็นมาเฟีย มันคืออะไร หรือว่าหลังๆ ลุงคิดเป็นเลย จูงยากต้องชี้นกเป็นนก เลยหรือไง ถึงจะเรียกว่าไม่เนรคุณ เอาให้ดีๆนะพุทธ เสนอข่าวให้ตรงความจริงหน่อย ทำให้คนเข้าใจลุงผิด ไม่โอเคนะ จากที่เคยชอบพุทธ แต่ตอนนี้ไม่อยากดูล่ะ ลุงพลเก่งจริงมาเฟียสั่งห้าม เปิดหูเปิดใจ ฟังใส่สีใส่ไข่น่าสงสาร มารไม่มีบารมีไม่เกิด สติเท่านั้นนะลุงพล จำคำสอนของพระดีที่สุด คุณโจ้เครียดมากวันนี้ ส่วนตัวเราเข้าใจคุณโจ้นะคะ ใครไม่เข้าใจคุณโจ้ไปดูช่องลุงมงคลนะคะ ขอบคุณค่ะ พุทธอ่านข่าวลำเอียง โดยไม่คิดเห็นใจว่าลูกน้องจะอยู่ยังไง เห็นคนจะล้มช่วยกันเหยียบคบไม่ได้ ลุงแกไม่เห็นแกว่าใครเลย เราก็เห็นแกวางตัวดีมาตลอด ถ้าใครตามมาตั้งแต่แรกๆ จะรู้ว่าแกไม่เคยแซกใครเลย ยังยังไม่จบ แอบมาสัมภาษณ์กันอีก ยังเหยียบย่ำกันไม่พอ หาประเด็นให้พุทธเอาไปอ่านข่าวอีกล่ะ คงมีเขานักข่าวที่เคยทำคดี ยังลาออก เพราะไม่สามารถทำตามได้ เข้าใจนักข่าวที่ลาออกไปเลยค่ะ ชื่อพุทธแต่มาน ไม่งั้นคงไม่เอากระท่อมมาปักหลักหรอกนะ อมรินทร์สามสิบสี่ อย่าโทษคุณโจ้เลยค่ะ เขาเป็นพนักงานคนหนึ่ง ที่ต้องทำตามคำสั่งเจ้านาย ต้องเข้าใจแกนะคะ มันก็ต้องตั้งกฎบ้างเลยค่ะ เพราะบางช่องทำให้เขาเดือดร้อน พาดหัวข่าวเขาก็แรง ขอให้ลงข่าวให้ตรงความเป็นจริง อย่าใส่ไข่ใส่สีเยอะ สงสารคนดีๆอย่างลุง แต่ไม่มีทางทำร้ายในทางลบ ลุงได้หรอก กาลเวลาพิสูจน์คน อิอิ ที่เรื่องข้าวช่องนี้ก็อวยพวกเขากันจัง ที่เรื่องลุงกระหน่ำซ้ำเติมเหลือเกิน ใครแทงลุงแสดงว่าเลวมาก ตั้งประเด็นเองเลยเหรอ ช่องสามสิบสี่ ออกข่าวไม่เป็นความจริงแบบนี้มันเลวสุดๆ ฆ่าคนทั้งเป็นมันบาปมาก ใช่ค่ะเลิกติดตามขาดเลย สามสิบสี่ สามสิบสอง พอกัน ลุงแกอยู่บ้านๆนะ ไม่ได้ร้องขออยากเป็นดาราสักหน่อย มายัดเยียดแล้วก็ทวงบุญคุณมากมาย น่าเบื่อ แทนที่จะขอบใจเขานะ ทำข่าวเขาแล้วได้เรตติ้งสูง ยังมาเหยียบย่ำเขา ทั้งที่มาหากินกับข่าวของลุงและป้า แย่มากจะมาเสาะหาเจาะแจะอะไรอีก เรื่องเล็กๆน้อยๆ มีนายปากเสียก็ทำลูกน้องลำบาก มีหลายช่องจริงใจนะ ในกลุ่มคิดดีทำดี พูดดี คนติดตามมองเห็น